ทุกคนดูคลิปวิดีโอที่กรองน้ำมันนี้สิครับ เทน้ำมันลงไปก็ไม่มีเศษอะไรตกลงมาเลย เดี๋ยวผมไปสั่งมาลองให้ทุกคนดูนะครับ ว่าจะกรองเศษน้ำมันเศษอาหารได้จริงเหมือนในคลิปโฆษณาเขาไหม ได้ของมาแล้วนะครับ แกะกล่องออกมาจะได้หม้อสแตนเลสกรองน้ำมันแบบนี้เลย มีฝาปิด ตะแกรงกรองน้ำมัน และหม้อใส่น้ำมันนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะลองทอดหมูชุบแป้งทอดดูนะครับ หั่นหมูออกเป็นชิ้นๆให้พอดีคำ หมักตามใจชอบและเทแป้งลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้นะครับ ตั้งกระทะแล้วใส่น้ำมัน แล้วเอาลงไปทอดเลย ผมยังเหลือหมูที่จะทอดอีกอยู่เลย แต่น้ำมันยังมีเศษกากแป้งเต็มไปหมด ผมกลัวว่าจะไหม้ มาลองกรองกันดูครับว่าจะทำได้จริงไหม โห กากไม่ตกลงไปเลยนะครับ เยี่ยมจริงๆ อย่างนี้ผมก็สามารถเอาน้ำมันเก่ากลับมาทอดหมูได้เลยสิครับ สรุปแล้วนะครับ หม้อกรองสแตนเลสนี้ใช้งานได้จริง กรองน้ำมันได้ 2-3 ครั้ง แต่ถ้าน้ำมันดำผมแนะนำให้เปลี่ยนนะครับ ผมให้ 5 คะแนนเลย แต่ก็ไม่ควรใช้น้ำมันเก่าบ่อยๆนะครับ อย่าลืมก่อนสั่งซื้อสินค้าทุกครั้งมาดู marsure Review ก่อน เพราะ marsure เลือกแล้วดีชัวร์ฝากกดหัวใจกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆแน่นอนครับ